โห
โอ
มีความหมายมากด้วยความที่เป็นซีรีส์เรื่องแรกของคู่เราค่ะ
้ จริง
แล้วก็พวกเราเวิร์กช็อปกันเยอะมากเพื่อที่จะเป็นตัวละครเจนกับอลินแบบสมบูรณ์แบบอะไรอย่างเงี้ยเราด้วยความที่
ใช่
สองตัวเนี้ยมีเป็นเพื่อนสนิทกัน เพราะฉะนั้นพวกเราต้อง work กันให้สนิทกันให้ได้มากที่สุดค่ะ
ใช่แต่ด้วยความที่พวกเราก็รู้จักกันมาอยู่แล้วหมิวรู้สึกว่าเคมีบางอย่างมันเป็นธรรมชาติที่มันออกมาจากตัวพวกเราเองอะไรเงี้ย
อือหืออือหือ
แต่แค่อาจจะเป็นการเวิร์กช็อปที่เข้ากับ character มากขึ้น
อือหือ
แต่ว่าถามว่ามีความหมายไหมหมิวรู้สึกว่าเรื่องนี้มันทำให้แบบพวกเรามีความทรงจำดีๆร่วมกันเยอะมากๆโดยที่แบบโหยมันตีมูลค่าไม่ได้เลยอะ
ใช่
สนุกสุดเหวี่ยงครบทุกรส เอาไม่ใช่เหรอ เล่นเรื่องเดียวกันปะเนี่ย
หนูว่ามันเป็นหนูว่ามันเป็นซีรีส์ที่ ดูแล้วยังไงคนก็ต้องยิ้มตาม เพราะว่ามันมันเกิดขึ้นได้ในชีวิตประจำวันของหลาย ๆ คนเลยแบบว่าเราหลงรักเพื่อนสนิทเราคนนึงเรารอคอยเขามาหลายปีอะไรเงี้ยมันมันสามารถ
อืม
connect กับกับความรู้สึกคนได้ง่ายอะไรเงี้ยน่าคิดว่าเป็นซีรีส์ที่ดูง่ายแล้วก็ยิ้มตาม แต่ก็จะมีความดราม่าซ่อนอยู่ก็อยากให้ทุกคนได้ได้ได้ดูจริง ๆ ค่ะ
เป็นซีรีส์ที่หมิวเชื่อว่าแบบเป็นการพูดแทนใจของวัยรุ่นหลายๆคน
อืม
ที่เจออะไรแบบนี้
ใช่
ก็มาร่วมฟินไปกับพวกเราด้วยกันนะคะ
อู
โอ้
้
หลายอันอยู่
อืมหลายอันแป๊บนึงนะไม่สามารถแยกอืม
แต่คำถามอืม
ตามจริงน่าน่าชอบซีนหนึ่งที่เป็นซีนที่อลินอะรออยู่ที่บ้านค่ะแล้วเขาว่าเพิ่งกลับบ้านมา แล้วเราอะอ้อนเขาตอนที่เขาจะไปอาบน้ำรู้สึกว่าซีนนั้นอะน่ารักแบบน่ารักมากเราน่ามีความแบบว่าใส่ความเป็นตัวเองเข้าไปว่าถ้าสมมติว่าเรารอคนรักกลับบ้านมาเราคงคลั่งรักเขามากจนแบบอยากกอดไม่ไหวแล้วอยากหอมไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วซีนนั้นเป็นซีนที่น่ารู้สึกว่าเล่นเป็นตัวเองมาก
อ๋อ
ค่ะ
ซีนที่รู้สึกว่าเป็นตัวเองที่สุดคือซีนที่งอนหรือหึงหวงรู้สึกว่าพี่ลีน่าตะโกนมาเลยว่าแบบอันนี้หมิวมากนี่คือเล่นเป็นตัวเองสุดๆที่แบบงอนตูดบิดอะไรอย่างเงี้ยเดินเข้าบ้านตึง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 
ใช่ ใช่ จริงเป็นคนที่เล่นซีนงอนได้เหมือนแบบเหมือนมากเหมือนหึงจริงๆห่วงจริงๆคือแบบอันนี้ต้องให้เขานะคะซีนหึงหวงนี่หมิว number one
take เดียวผ่าน
อืม
หุยของตัวเจน่าจะเป็นตอนที่อลินเขาหนีไปทำงานที่อเมริกาซึ่งตอนนั้นคือเขาไปแปดปีเลยทุกคน
อือหือ
น่าจะเป็นตอนที่รู้สึกว่าแบบไม่อยาก บ๊ายบายจากกันมากที่สุด
อือหือส่วนของน้าก็คือตอนที่อลินเขากลับมาง้อเจนในเรื่องอะไรเงี้ยแล้วทุกครั้งอะอลินจะโดนปฏิเสธเขาก็จะเดินหนีเราตลอดเดินหนีเราตลอดซึ่งการเดินหนีบางที meaning ตรงนั้นมันก็คือการจากลาอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออไม่
อืม
รู้สึกแบบว่ามันเจ็บตลอดทุกครั้งที่แบบเห็นเขาหันหลังกลับอะไรเงี้ยเออใจแป้วสุดๆแล้วหลายซีนมาก
ใจแป้วไหม เฮ้ยอันนี้ต้องพูดเลยว่าถ้าเรื่องดราม่าซีนพี่ลีน่าคือที่หนึ่ง
อืม
คือเขาสามารถอินกับบทหรืออินกับดราม่าซีนโดยที่แบบเก่งมากๆแบบเร็วมากๆหรือว่า
อื ม
ซีนไหน หรือว่าซีนไหนที่หมิวต้องดราม่าอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่เราใหม่มากๆเราก็อาจจะยังไม่ได้มีประสบการณ์เยอะขนาดนั้นแต่พี่ลีน่าคือแบบเข้ามา support เข้ามาแบบกอดเข้ามาส่งอารมณ์ให้แบบแป๊บเดียวมันมาเลยอ่ะ
อืม อืม
อืม
ของหน้าก็ อ่ะบอกบอกก่อนว่าตามจริงหน้าไม่ได้เป็นคนหน้าเป็นคนที่อยู่ที่คู่เล่นด้วยสมมุติว่าเราอินกับคู่เล่นเรามากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะร้องไห้ง่ายซีนดราม่ามันก็จะง่ายมากถ้าเห็นเบื้องหลังอ่ะจะรู้เลยว่าทุกเกือบทุกดราม่าซีนที่น่าเล่นในเรื่องในซีรีส์เรื่องเนี้ยน่าจะเดินไปกอดเขาเสมอ บางทีเนี่ยแค่แบบจับกันหรือว่ากอดกันอะไรเงี้ยบางทีน้ำตาก็มาเลยใช่ส่วนน้องเนี่ยจะเป็นคนที่เล่นซีนดราม่าได้ real มากคือเขาจะเป็นคนที่เชื่อในในสิ่งที่อยู่ตรงหน้ามากๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่คุณเห็นเขาแบบว่าร้องไห้ในเรื่องก็คือส่วนมากอ่ะคือ take เดียวนะ
มา take เดียวด้วยนะ
<laughs> take แรก take เดียวคือมัน real มากความรู้สึกเขามันจะ real มากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าน่าน่าต้องยอมรับเลยว่าเป็นเป็นคู่ที่รับส่งอารมณ์กันได้แบบดีมากคือด้วยด้วยอันนี้คือบอกในนามที่ว่าเราเป็นนักแสดงแล้วแบบมองตาเขาเรารู้สึกว่าความรู้สึกเราถึงกันมากๆอะไรอย่างเงี้ย
คุณพี่นักแสดงรุ่นพี
อืมรุ่น่พี่อืม
พูดถึงเรื่อง Destiny
พูดยาวเลยนะเรื่องนี้
อืมก่อนแรกเลยเราเกิดวันเดียวกัน
ก่อน <laughs> ใช่ หนูว่ามันเป็น destiny ค่ะ
ใช
ด้วยค่วามที่ เรื่องนี้หนู cast เยอะมาก แล้วก็ใช้เวลา cast พอสมควรอะไรเงี้ย แล้วก็กลับกลายเป็นว่า final ตัวแสดงก็คือเป็นเขาอะไรเงี้ย ซึ่งน้องเป็นคนที่หนูรู้จักมาแบบเจ็ดปีแล้ว เรารู้จักกันมานานมากๆอะไรเงี้ย แล้วน่าเชื่อว่าสิ่งเนี้ยน่าจะเป็น destiny ด้วยความที่พวกเราเกิดวันเดียวกัน พวกเรา happy birthday กันทุกปีเมื่อเจ็ดปีที่แล้ว คือไม่มีปีไหนเลยที่พวกเราไม่ say happy birthday กันอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่า หูมันมันเป็นเรื่องที่บังเอิญมากๆที่คนสองคนที่เกิดวันเดียวกัน รู้จักกันมาเจ็ดปีแล้วจะวนมาเจอกันในซีรีส์
ใช
เรื่องนึงอะไรเงี้ยมัน
่
destiny จริงๆ
ทุกช่วงเวลาที่เราได้อยู่ด้วยกันหมิวว่าเป็นเวลาที่เราแบบ happy อ่ะ
อืม
อืมทุกครั้งที่ได้มาทำงานหรือมากองคือถ้ามีพี่ลีน่าอยู่ก็รู้สึกว่ามันอุ่นใจ
มันอุ่นใจ มันสบายใจ แล้วก็
อืม
หนูว่าเราสองคนจะเป็นคู่ที่คอยดึง energy กันแบบช่วงไหนที่น้อง energy drop เราก็จะดึงน้อง ช่วงไหนที่ที่น้อง energy
แต่ถ้าพี่ drop น้อง drop ทันที
ไม่ใช่ ถ้าพี่ drop น้องก็แบบพี่ลีน่าเร็วๆพี่ลีน่าสู้
<laughs> แต่แป๊บหนึ่งก็จะ
drop ด้วยกัน <laughs> เราเล่นค่ะ
ปิ้ง รอเล่นค่ะ
ใช่ แต่ว่าพวกเราเหมือน energy ไปในทางเดียวกันอืม
ยอมแพ้
<laughs> ไงอ้อเลยไม่ต้องมองละอ้อเลย
ไม่เอา ต้องหลังกล้องอ่ะ
อืมอะไร เอายัง
ไม่
เอา
เก็บไว้ก็เป็นโทเก้นว่าเดี๋ยวไปทำกับพี่นะ
เอาไม่ยอมทำให้กล้องเห็นด้วย
อาจจะไม่กล้าทำหรอก
เอ้าท้องฟ้ามันเปลี่ยนไปทุกวัน แต่โลกของเราก็ยังหมุนเหมือนเดิมนะ
นี่แค่แปดปี เจนโตขึ้นเยอะเลยเนาะ
ก็คงเป็นเพราะลินมั้ง ที่ทำให้เจนโตขึ้นอ่ะ
เดี๋ยวจะ น่าจะต้องเป็นช่วงเวลาที่เราไปทำกิจกรรมร่วมกันแบบคอนเสิร์ตดิสนีย์แลนด์อะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ ของหนูอาจจะเป็นช่วงถ่ายทำซีรีส์ My Safe Zone เพราะว่าไม่มีคิวไหนเลยที่ไม่เจอน้อง แล้วก็ไม่เคยมีวันไหนเลยที่รู้สึกว่าแบบเหงา เพราะว่าเรามีน้องอยู่ทุกวัน ทุกวันที่เราถ่ายทำซีรีส์เรื่องนี้คือจะต้องเห็นหน้าเด็กคนนี้ทุกวันค่ะ
ส่วนเรานะคะ ถ้าสมมติว่าวันไหนที่พี่ลีน่าต้องกลับก่อน หรือว่ามาช้ากว่า งอแงมาก คือสามารถไปดูเบื้องหลังได้ใน My Safe Zone นะคะ ทางแบบ X ไอ จี อะไรก็ว่าไปก็คือแบบงอแงมาก ไม่รู้ว่ามันรู้สึกว่าแปลกๆอ่ะ มันแบบ มันแปลกๆที่พี่ไม่อยู่
อืม
เอาจริงๆ
จริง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 
จริง จริง
ที่พวกเราคิดน่าจะเป็นการแต่งงานที่ทะเล
ใช่
ใช่ไหม ใช่
ใช่
มียิ้มเลย แล้วก็ช่วงเวลาที่เราจดจำเหรอคะหรือว่าที่รอคอย ช่วงเวลาที่รอคอยในงานแต่งงานอะหนูว่าน่าจะเป็นช่วงกิน
โหหมดเลย
จริง
หมดการโรแมนติก คือคิดอยู่ในใจแบบ
ไม่จริงๆเพราะว่า
ตอนเดินลงมาจากตรงกลางที่เรากำลังจะเดินมาเห็นจบแล้วลีน่า
ไม่ไม่ ไม่เพราะว่าตอนอยู่กองอ่ะทุกคนรู้ไหมว่าพวกเราอ่ะต้องรอกันเสมอ
โอ้ใช่
ก่อนที่เราจะกินข้าวว่าเราจะแบบอ่ะสมมติว่าน้องยังยังเล่นซีนนี้อยู่แล้วหนูเสร็จก่อนหนูก็จะรอน้องน้องก็จะรอหนูเสมออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะรอกันเสมอต้องกินข้าวพร้อมกันแล้วก็เพราะเราจะกินขนมแบบคล้ายกันมากเพราะฉะนั้นความทรงจำที่มันสำคัญในในในลีน่ากับหมิวอ่ะคือ
เรื่องกิน
ถูกต้องสิมัน meaningful นะมันมีความหมายนะหมิว
ก็ใช่แต่เมื่อกี้สิ่งที่คิดในหัวแบบ
นึกว่า
ตือเพลงกำลังแบบโรแมนติกเรื่องกินค่ะจบ
ไม่แบบเราฉีกเลยเราแบบ new way เลย
โอเค โอเค อ่ะ เรื่องกิน
โอ้โห้
โอ ยังไม่ได้เริ่มคิดเลยพูดตรงๆโอ
หนูคิดแล้วหนูคิดแล้ว
้
ของหน้าน่าจะเป็นอยู่กับธรรมชาติแบบอยู่นอกเมืองธรรมชาติเลยด้วยความที่ อะไร
ไปต่อ ไปต่อ
คือคือด้วยความที่หน้าแบบโตที่เชียงใหม่อะไรเงี้ยน่าก็จะชินกับการอยู่กับธรรมชาติแล้วก็รู้สึกว่าในช่วงเวลาที่เราทำงานเรามาอยู่กรุงเทพอยู่เมืองใหญ่แต่ว่าในอนาคตอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าอยากจะกลับไปอยู่กับธรรมชาติค่ะ อืม
ส่วนหมิวนะคะ ความใฝ่ฝันวัยเด็กที่อยากจะแบบ retire ที่ แก่ไปแล้วอยากอยู่ที่ไหน หนูอยากอยู่บนแบบ เขาอันนึงที่เป็นเขาแล้วเราแบบทั้งเขาเป็นของเราอะไรเงี้ย แล้วก็ปลูกผัก ปลูกแบบสวนคุณย่า
ไม่จริง <laughs> สิ่งนี้ไม่จริงแค่แค่บอกว่าแบบมานอกเมืองนะบนโอ้โห
เฮ้ย ไม่ใช่ก็นี่คือความฝันวัยเด็กที่แบบดูละครมาอะไรเงี้ย ละครชื่อธรณีนี่มีใครครองนะคะ ทางช่องสาม สวนคุณย่าไร่อะไรพวกเนี้ยคือแบบโหความใฝ่ฝันหมิวเลยที่อาจจะ contrast กับสิ่งที่เป็นแต่ว่าอยากมาอยากแบบปลูกผักมีไร่สวนของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ณตอนนี้ก็คือ
contrast สุด
ดินลึก
ๆ
อ้าวไม่อยากทัน
แล้วมีคนดูแลไล่ยัง
ดูแลเองไง
อ้าวไม่ให้คนดูแลไปช่วยดูแลเดี๋ยวไปช่วยดู
คนสวน
เอออืม
ว่าคนโรยปุ๋ย
คนรดน้
รอดูซีรีส์เรื่องที่สองของพวกเราในลุคนี้
ำ
ที่เราคิดกันเองเมื่อกี้
แล้วหรอแล้วหรอคือความฝันเขาค่ะทุกคนอันนี้คือความฝันเขาในในในความคิดเขาแต่ว่าแน่นอนพวกเราน่าจะมีโปรเจกต์ด้วยกันอีกเรื่อยๆเลยก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
อ้าว เฮ้ย เก่งมาก เป็นการจบที่แบบ very good
Yes yes thank you ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อบายบายแล้วเหรอใจเจีย
บายใจเจียน
น